การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหก Darkness Falls แม้ว่าเวลา สามสิบ วันนั้นไม่ใช่เวลาที่นาน โดยเฉพาะเมื่อนับเวลาในเกม ทุกคนนั้นต่างก็ออกไปล่าบอสเพื่อเพิ่มเลเวลและความแข็งแกร่งของตัวเอง แต่ที่พวกเขาไม่ค่อยรู้ก็คือมันเสียเวลาเปล่าๆ คู่ต่อสู้ของพวกเขาก็คือบอสระดับ Celestial ที่ซึ่งผู้เล่นกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำ damage ได้เพียงแค่หนึ่ง พวกเขาจะสร้างความแตกต่างได้ ถ้าพวกเขาเลเวลถึง สองร้อย ฉางเย่นั้นก็เลเวลแค่เพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า น่าเสียดายที่เขาเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก่อนที่สงครามอันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นไม่ได้ ก็นั่นแหละ แม้ว่าเขาจะเลเวล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่มันก็ยังใส่อุปกรณ์ระดับ Ascended ไม่ได้อยู่ดี เนื่องจากอุปกรณ์ที่มีนั้นต้องเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ ก่อนถึงจะใส่ได้ นอกจากผู้เล่นแล้ว กองทัพ เอ็น พี ซี เองก็เตรียมตัวเองให้พร้อมเช่นกัน ทหารทุกคนต่างก็มารวมตัวกันที่แนวหน้า ก่อตั้งรูปแบบอันแข็งแกร่งขึ้นมา ด้วยความช่วยเหลือของกองทัพที่ไว้ต่อต้าน monster แต่มันก็ไม่อาจทำอะไรได้มาก เมื่อศัตรูมีแองกัสมานำทัพด้วยตัวเอง ฉางเย่ได้บอกให้ทุกคนในปาร์ตี้ทำ quest มากที่สุด เพื่อจะได้ค่า Military Point แม้ว่ามันจะเสียเวลา แต่ฉางเย่ก็ยังกดดันให้พวกนั้นทำอยู่ดี ในชีวิตก่อนของเขานั้น ฉางเย่เลเวลน้อยเกินไป แม้ว่าเขาจะเข้าร่วมสงคราม ที่เขาทำได้นั้นก็แค่ฆ่า monster เลเวลต่ำๆ ในตอนนั้นเขาได้ยินเรื่องความสำคัญของ Military Point และมันก็ไม่ได้ใช้แค่ในการจ้างทหารเท่านั้น รายละเอียดความสำคัญนั้นก็ยังไม่ชัดเจนสำหรับเขา ฉางเย่แค่เดาว่ามันคงมีบางอย่างที่สำคัญสำหรับบอสด้วย เมื่อเวลาผ่านไปการต่อสู้ก็ได้มาถึง ฉางเย่นั้นดีใจมากๆ ที่ควีนเซเรนานั้นออกมาช่วยเหลือในการป้องกันโซรอนส์แคสเซิล อาณาเขตอื่นๆนั้นไม่มีคนสุดยอดเข้ามาช่วยแบบนี้ มันเกิดขึ้นจากการที่ฉางเย่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับราชินีเซเรนา ในตอนนี้ด้วยพลังของบอสระดับ Ascended มาช่วย ทุกคนนอกจากฉางเย่ต่างก็มั่นใจว่าจะเอาชนะบอสได้ พวกเขาหวังว่าควีนเซเรนานั้นจะสู้กับบอส ในขณะที่ผู้เล่นทำการล้อมบอสเอาไว้แล้วค่อยๆทำ damage แต่ถึงยังไงฉางเย่ก็ยังดีใจกับเรื่องนี้ ในชีวิตก่อนของเขา ฉางเย่เนี่ยได้เห็นกลุ่มผู้เล่นโดนฆ่ามาถึงเจ็ดรอบ ก่อนที่จะเอาชนะแองกัสได้ในรอบที่แปด ตอนนั้นทั้งแปดเซิร์ฟเวอร์ รวมถึงบอสระดับ Ascended หกสิบสี่ ตัว ได้เข้ามาร่วมสู้ด้วย และเอาชนะแองกัสได้ในที่สุด นั่นแหละคือความแข็งแกร่งของแองกัส แม้ว่าควีนเซเรนานั้นจะมีมีดเชียร์สวอร์ดที่ทำให้เธอแข็งแกร่งกว่าบอสระดับ Ascended ทั่วไป แต่เธอคนเดียวคงแข็งแกร่งเท่ากับบอสระดับ Ascended หกสิบสี่ ตัวรวมกันไม่ได้หรอก อีกอย่างพวกนั้นได้ buff ทั้งเจ็ดครั้ง ซึ่งแองกัสเองก็อ่อนแอลงเจ็ดเท่า ก่อนที่พวกนั้นจะเอาชนะได้ แม้ว่ามันจะยาก แต่ผู้เล่นก็ยังสู้ในสงครามได้ ไม่ใช่สู้กับแองกัส แต่เพื่อฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี จาก monster ในสงคราม แม้ว่าแองกัสนั้นจะดูไร้เทียมทาน แต่ monster น่ะเกิดขึ้นมาใหม่ไม่สิ้นสุด ตราบใดที่แองกัสยังมีชีวิตอยู่ monster ก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือโอกาสที่จะมองข้ามไม่ได้ สำหรับคนที่ปล่อยโอกาสนี้ไป มันก็ไม่มีโอกาสที่จะเอาคืนได้อีก ไม่ต้องเดาเลยว่าการโจมตีครั้งแรก ผลลัพธ์ก็คือความพ่ายแพ้ มันคงจะดีถ้าพวกเขาเอาชนะแองกัสได้ในรอบแรก และได้รับอุปกรณ์ระดับ Celestial ทั้ง สิบสาม ชิ้นมา มันก็ดีที่หวังได้ แต่มันก็ยังเป็นงานยากที่จะเป็นไปได้ ฉางเย่นั้นได้ประมาณว่าพวกเขาคงจะเอาชนะสงครามได้ในครั้งที่สามไม่ก็สี่ มันก็ยังถือว่าดีสำหรับการ drop ของอุปกรณ์อยู่ ในวันแรกของปีใหม่ สงครามก็ได้เริ่มต้นขึ้น สงครามที่ทุกคนเข้าร่วมและเตรียมตัวรับมือกับมัน ระบบเองก็ได้ส่ง quest ให้กับผู้เล่นเลเวลสูงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ทุกคน ปาร์ตี้ที่สามารถเอาชนะแองกัสได้ จะได้รับ เอส พี สองชิ้นเป็นรางวัล จำกัดผู้เล่นแค่เพียง สิบ คนเท่านั้น อีกอย่าง ถ้าแองกัสถูกฆ่า ผู้เล่นทุกคนที่เข้าร่วมสงคราม จะได้รับเลเวลบวกสองเป็นรางวัล ความสงบก่อนที่พายุจะก่อตัวนั้น คล้ายกับความเงียบที่ฉางเย่รู้สึกในสนามรบ ในตอนที่เขากำลังทำสมาธิอยู่นั้น แสงจากดวงอาทิตย์ก็โดนเมฆดำบดบัง ทันใดนั้น พระอาทิตย์ ท้องฟ้าต่างก็ถูกปกคลุมด้วยความมืด ราวกับอยู่ในตอนกลางคืน ลมเย็นๆก็พัดผ่านมา หืม Darkness Falls ทำงานแล้ว เสียงดังก้องของเท้าดังมาแต่ไกลๆ หลังจากที่พระอาทิตย์หายไป เห็นศัตรูแล้วหัวหน้า เอลฟ์สอดแนมที่ซึ่งมีสายตาที่ดีร้องออกมา ด้วยสายตาของเขานั้น เขารู้ว่าศัตรูนั้นมาจากเส้นขอบฟ้าแล้ว พวกมันเหมือนกับคลื่นสีดำที่ถาโถมเข้ามา ทั้งหุบเขา ภูเขา และพื้นดิน ต่างก็เต็มไปด้วย monster แห่กันเข้ามานับไม่ถ้วน มันคงจะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก เนื่องจากมันมี monster มากกว่าหนึ่งประเภท โครงกระดูกนั้นง่ายต่อการรับมือ ในขณะที่พวกซอมบี้ Abomination Necromancer Death Knight และยังมีพวก Siege Tank ตามมาอีกด้วย Siege Tank นั้นไม่เหมือนกับที่ฉางเย่เคยเห็น มันสร้างมาจากกระดูกของศัตรู เอามาประกอบกันกับเนื้อที่ยังติดตามกระดูกอยู่ ปัญหาของแท้งเนี่ย คือมันสร้างขึ้นมาจากเวทมนต์บางอย่าง ในตอนที่มันโดนโจมตี ร่างกายของมันจะระเบิดออกและพ่นแก๊สพิษออกมา ซึ่งทำให้ เอ็น พี ซี ถูกเปลี่ยนเป็นพวกวิญญาณร้ายชั่วคราว มันก็ถือว่าเป็นวิธีในการเริ่มสงครามที่ดี ปกติแล้ว Siege Tank นั้นจะใช้เพื่อทำลายกำแพงหนาๆ แต่พวกวิญญาณร้ายนั้นใช้มันเพื่อเปลี่ยนศัตรูให้มาเป็นพวกตัวเอง ฮึม ทุกคนเตรียมรับมือ ในบรรดากองทัพของจักรวรรดิได้มีเสียงตะโกนของชายคนหนึ่งซึ่งสวมเกราะสีทองสดใส เขายกดาบขึ้นแล้วก็ตะโกนขึ้น ในตอนที่ม้ากระทืบพื้นลง เขาก็ร้องขึ้นมา โจมตี ปิ้ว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 กองทัพของควีนเซเรนานั้นต่างก็ใช้ถังระเบิดนับไม่ถ้วนยิงเข้าใส่ศัตรู ถังพวกนั้นระเบิดออกและทำ damage แบบ เอ โอ อี พวกวิญญาณร้ายเองได้เอาเครื่องยิงหินที่ทำขึ้นมาจากศพที่เน่าเหม็นออกมา มันยิงศพเข้าไปที่ด้านหลังกำแพง และพ่นแก๊สพิษสีเขียวออกมาทันที และเปลี่ยนทหารให้กลายมาเป็นซอมบี้ เพราะแบบนั้นศัตรูจึงสามารถโจมตีได้ทั้งด้านนอกและในของปราสาท การยิงเองก็ยังดำเนินต่อไปกว่าสิบนาที ก่อนที่ทั้งสองข้างจะหมดกระสุน ไม่นาน หลังจากนั้นพวกวิญญาณร้ายก็เป็นฝ่ายที่เริ่มเป่าแตรสงครามเพื่อทำการโจมตี มอนสเตอร์ต่างก็พุ่งเข้ามาหาปราสาทอย่างกับฝูงมด อัศวิน เดินหน้า นายพลคนเดิมร้องออกมา ก่อนที่เขาจะสั่งเสร็จ ควีนเซเรนาก็ยืนขึ้นและตะโกนออกมา โจมตีเพื่อเกียรติของสิ่งมีชีวิต ทหารของเธอนั้นคำรามดังก้อง และพุ่งออกจากกำแพงปราสาทเข้าโจมตีพวกวิญญาณร้าย น่าเสียดายที่จำนวนทหารนั้นมีแค่ไม่กี่หมื่นคน เมื่อเทียบกับพวกวิญญาณร้ายที่มีแล้ว พวกเขาก็แค่เกาะเล็กๆที่อยู่กลางมหาสมุทรเท่านั้น ทันใดนั้นเอง ควีนเซเรนาก็ได้พุ่งออกมาสั่งการและร้องขึ้นมา เซนทรีเดินหน้า นักธนูโจมตีไปที่ด้านหลัง นักเวท เตรียมพร้อมคาถาระเบิด เธอคอยสั่งการอยู่เรื่อยๆ และพวกทหารเองก็รับฟังคำสั่งอย่างดี เพราะแบบนั้นแม้ว่าจำนวนของ เอ็น พี ซี จะน้อยกว่า แต่พวกเขาก็ยังคงยึดพื้นที่เอาไว้ได้ อันที่จริง ด้วยคำสั่งของควีนเซเรนากองทัพ เอ็น พี ซี จึงยังไม่ได้สูญเสียอะไร สักพัก ผู้เล่นจีนเองก็ได้เข้าไปอยู่ด้านหลังของกองทัพ เอ็น พี ซี และช่วยโจมตีพวกวิญญาณร้ายจากทั้งซ้ายและขวา ฉางเย่นั้นก็ไปยืนอยู่ข้างๆของควีนเซเรนาและเขาเองก็ต้องการที่จะเข้าไปในสนามรบเพื่อเก็บค่า อี เอ็กซ์ พี ด้วยเหมือนกัน แต่ควีนเซเรนานั้นได้ห้ามเขาก่อน หยุดก่อน ให้กองทัพจัดการกับพวกอ่อนแอก่อน คนที่แข็งแกร่งอย่างเจ้าน่ะต้องสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่านี้ มันจะเพิ่มขวัญและกำลังใจอย่างมากถ้าเจ้าปรากฏตัวในตอนนั้น ได้ ฉันเข้าใจแล้วราชินี แม้ว่าฉางเย่จะทำสีหน้าเข้าใจคำสั่ง แต่เขาเองก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ เขาต้องการที่จะไปเอา อี เอ็กซ์ พี อันล้ำค่า แต่ควีนเซเรนานั้นมาช่วยเขาเพราะความสัมพันธ์ที่เขามี อาณาเขตอื่นๆน่ะไม่มีใครช่วยแบบนี้ แม้ว่าฉางเย่อยากจะลงไปฆ่ามอนสเตอร์มากแค่ไหน แต่เขาก็คงต้องฟังคำสั่งของราชินีอยู่ดี มันจะฉลาดกว่า เนื่องจากราชินีอาจจะโกรธได้ ใครจะรู้ว่าเธอจะทำอะไรกับเขา เพราะแบบนั้นฉางเย่ต้องยืนดูอยู่บนหอคอยต่อไป แม้ว่าพวกวิญญาณร้ายจะมีจำนวนมาก แต่ด้วยการสั่งการของควีนเซเรนากองทัพทหารและผู้เล่นต่างก็รับมือกับมอนสเตอร์ได้อย่างไม่มีปัญหา ตอนนี้จำนวนของผู้เล่นเลเวลหนึ่งร้อยในจีนนั้นมีมากกว่าหนึ่งร้อยล้านคน ส่วนมากนั้นได้ตัดสินใจมาอยู่ที่โซรอนส์แคสเซิล แม้ว่าส่วนมากจะเข้ามาในปราสาทไม่ได้ แต่ผู้เล่นก็ยังคงทยอยออกไปในสนามรบมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้เล่นนั้นจะสามารถวาร์ปเข้ามาและเข้าร่วมการต่อสู้ได้ ผลตอบแทนสำหรับการโจมตีที่ดำเนินต่อไปก็คือ มีผู้เล่นหลายคนเริ่มตายลง แต่กระแสการต่อสู้นั้นยังคงเดิม เพราะสุสานนั้นอยู่ใกล้ๆ เวลาที่ใช้ในการคืนชีพนั้นใช้เวลาไม่นาน เพราะแบบนั้นผู้เล่นจึงสามารถกลับไปเข้าร่วมสู้ใหม่ได้ โดยพวกวิญญาณร้ายเองก็คงจะสูญเสียอย่างมาก จนกว่ากองทัพเสริมมันจะมาถึง จากที่ดูโดยประมาณแล้ว มีพวก monster อยู่กว่า หนึ่งถึงสอง พันล้านตัว เนื่องจากผู้เล่นสามารถฟื้นคืนชีพได้เรื่อยๆ โซรอนส์แคสเซิลจึงยังไม่โดนถล่ม นี่ถือว่าพวกเขายังมีกองทัพสมทบที่ไม่รู้จบ ตอนนี้มันก็คงขึ้นอยู่กับเวลาที่พวกวิญญาณร้ายจะโดนฆ่าทิ้งหมด สิ่งเดียวที่ต้องกังวลตอนนี้ก็คือ ในตอนที่บอสตัวสุดท้ายโผล่ออกมา ในตอนที่แองกัสมาถึง มันจะเป็นการต่อสู้อันหนักหน่วง เนื่องจากการตัดสินผู้ชนะนั้นจะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น สุดท้ายแล้ว สามชั่วโมงก็ได้ผ่านไป และพวกวิญญาณร้ายเองก็ได้สูญเสียไปอย่างมาก ตอนแรกพวกนั้นมายังกับคลื่นสึนามิ แต่ผู้เล่นก็สามารถหยุดรั้งพวกมันได้ และฆ่าพวกมันไปทีละตัว ไอ้พวกไร้ประโยชน์ น้ำเสียงแหบแห้งดังขึ้นมา และเกิดหมอกขึ้นกลางสนามรบ ประตูสีดำได้โผล่ออกมา และได้มีร่างขนาดใหญ่ลอยขึ้นมากลางอากาศ หลุมดำนั้นได้พุ่งเข้าสู่ร่างกายของมัน และทำให้มันเหมือนมีบาเรียที่ครอบอยู่รอบตัว ความมืดมิดรอบๆตัวนั้นมืดกว่าทุกสิ่งรอบๆ แม้ว่า Darkness Fall จะเปลี่ยนกลางวันเป็นกลางคืน แต่ก็ยังมีแสงอยู่ในสนามรบอยู่ แต่แองกัสน่ะต่างกันออกไป มันดูเหมือนจะมีหลุมดำรอบๆตัวเสมอ มันคอยกลืนกินทุกอย่างรอบๆตัว status ของมันก็คือ Angus the Lord of the Seven Specter King Celestial Specter Level สองร้อยสามสิบ เอช พี สองหมื่นสามพัน ล้าน Defense หนึ่งแสน Magic Defense หนึ่งแสน Melee Attack หกแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง แปดแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบสี่ skill ที่หนึ่ง Blade of Arbitration ทำ damage โดยตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ทุกเป้าหมายที่อยู่ในระยะ ห้าร้อย เมตร skill ที่สอง Death Cleave ทำ damage โดยตรง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เป้าหมาย ไม่สามารถหลบหรือบล็อกได้ skill ที่สาม Despair Aura สร้างคุกแห่งความสิ้นหวังรอบตัวเป้าหมายทุกๆ สาม วินาที เป้าหมายจะเคลื่อนที่ไม่ได้ ระยะ สองร้อย เมตร skill ที่สี่ Death Feast แต่ละเป้าหมายที่แองกัสฆ่านั้นจะฟื้นฟูเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราการฟื้นฟูไม่ได้รับผลจากเอฟเฟกต์ใดๆ เนื่องจากการต่อสู้เองก็เป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่อง แม้ว่าเลเวลของแองกัสนั้นจะสูงกว่าที่ผู้เล่นควรจะเช็ค status ของมันได้ แต่พวกเขาก็ยังดูมันได้อยู่ ในตอนนั้นผู้เล่นทุกคนต่างก็อึ้ง โห สองหมื่นสามพัน ล้าน นี่ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลย อันที่จริงเลือดของบอสเนี่ยไม่ได้ดูเกินไป แม้ว่าผู้เล่นจะทำ damage ได้แค่หนึ่งต่อครั้ง แต่ก็มีผู้เล่นอยู่กว่า หนึ่งร้อย ล้านคน และถ้าทุกคนโจมตีบอส สองร้อยสามสิบ ครั้ง พวกเขาก็สามารถฆ่าบอสไปได้ง่ายๆ ปัญหาก็คือบอสน่ะมี skill ฟื้นฟูเลือด ตายหนึ่งคนก็ฟื้นฟูเลือดมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละที่โคตรจะโกงเลย พลังโจมตีของบอสเองก็มากกว่า หนึ่งแสน ตอนนี้ไม่มีใครหิวได้ประมาณเท่านั้นเลย มันไร้ค่าเมื่อต้องพึ่งจำนวนอย่างเดียวในการเอาชนะบอส กลยุทธ์น่ะเหรอ อะไรล่ะ ผู้เล่นน่ะยังไงก็เทียบไม่ได้ การเอาชนะบอสเนี่ยเป็นแค่ฝันไป ฮ่า จากวันนี้เป็นต้นไป โลกนี้จะเป็นของข้า ให้ความมืดมิดนั้นกัดกินผืนดิน และเหล่าวิญญาณร้ายจะยึดครองทั้งหมด ความตายจะมาหาคนที่ยังมีชีวิตอยู่